พระครูวินัยสารคุณ ในวงเล็บ หลวงปู่พันธ์ อูนกิเลโส อดีตเจ้าคณะตำบลท้ายทุ่ง เจ้าอาวาสวัดศรีพรหมประสิทธิ์ ในวงเล็บ วัดหนองจิก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร ประวัติหลวงปู่พันธ์ อูนกิเลโส เดิมชื่อพันหนองบัว เกิดวันที่ 17 มิถุนายน 2460 บ้านแกงเลี้ยว ตำบลหนองใหญ่ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อนาค มารดาชื่อหมอน มีพี่น้อง6 คน 1. นางอ่อน 2. นายพัน ในวงเล็บหลวงปู่พัน อูนกิเลโส 3. นายต่วน 4. นายมวล 5. นางแปรชัยโย 6. นางส่วน เติมสูงเนิน บรรพชาเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2478 ที่วัดสำโรงใหญ่ ตำบลสำโรงใหญ่ อุทุมพรพิสัย พระเทวราชกวีวรญาณ พระอุปัชฌาย์ อุปสมบทวันที่ 15 เมษายน 2480 ที่วัดเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ พระครูเทวราชกวีวรญาณ พระอุปัชฌาย์ พระใบดีกาสุพรรณ พระกรรมวาจาจารย์ พระมหาทองคำ วัดประยูรวงศาวาส พระอนุสาวนาจารย์ หนังสือสุทธิ เลขที่ 42 ลงวันที่ 15 เมษายน 2480 ความรู้เดิมจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดป่าซิว นักธรรมเอก สำนักเรียนวัดมหาธาตุ กรุงเทพมหานคร ท่านเป็นบุตรคนที่สอง เรียนเก่ง สอบได้ที่หนึ่ง นิสัยนักเลง พ่อให้ไปเลี้ยงควายในป่าบ้านขวาว ไปต่อยกับนายจันทร์ ในวงเล็บหลวงพ่อจันทร์ วัดป่าจันทวารี กลับบ้านฟ้องพ่อ ถูกพ่อดุเพราะเป็นญาติกัน ไปเลี้ยงควายที่วัดแกงเลี้ยว ในวงเล็บวัดเก่า ได้ฟังพระสวดสหัสนัย ชอบใจอยากบวชเณร พ่ออนุญาต อยู่ที่วัดปลาซิวกับหลวงนา ในวงเล็บหลวงพ่อสอน สอบได้นักธรรมตรี จึงได้เดินทางไปกรุงเทพมหานคร จำวัดหงส์รัตนาราม บางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร สอบนักธรรมเอกและเรียนปริยัติธรรม เป็นศิษย์หลวงพ่อเจ้าคุณพระพิมลธรรม เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง จึงเดินทางกลับศรีสะเกษ จำวัดบ้านตาโกน เป็นเจ้าสำนักเรียนวัดสามขา ลูกศิษย์ท่านคือพระเทพรัตนโมลี ในวงเล็บชูศักดิ์งาหอม พระครูพิธานรัตนกิจ ในวงเล็บเสรีชัยสุวรรณ หลายรูปนาม ท่านไม่ลงรอยหลวงนาในวงเล็บหลวงพ่อสอน จึงไปอยู่วัดกระโพ สำโรงทาบ วัดบ้านธาตุรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เรียนภาษาขอม อยู่มาวันหนึ่ง น้องสาว ชื่อส่วน หนีไปอยู่โคกสำโรง จังหวัดลพบุรี โยมพ่อนาค ให้ท่านไปตามน้อง พบน้องให้กลับ มีเพื่อนสหธรรมิก คนพวนพิจิตรชวนไปเที่ยว ท่านไปด้วยพักที่วัดเพชรลูกกา อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร 3 พรรษา และรับนิมนต์ไปอยู่วัดหนองจิก นายสุดชัยโย แต่งงานนางแปร เคยมาอยู่พิจิตรตอนหนุ่มตามสืบให้ท่านกลับบ้านด่วน โยมพ่อป่วยบาดทะยัก ท่านกลับไปดูแลจนโยมพ่อจากไป กลับพิจิตรมาสร้างวัดหนองจิก จนเจริญรุ่งเรือง กำนันจันดาระลึก มหาลือหัด อยากสร้างวัดบ้านแกงเลี้ยว ที่เป็นวัดร้าง นิมนต์ท่านกลับไปบุกเบิกปี 2514 ถึง 2520 จนสำเร็จสร้างพระอุโบสถ ฝังลูกนิมิตเสร็จ โยมแม่หม่อนเสีย ท่านจึงกลับพิจิตร สร้างพระอุโบสถจนสำเร็จเป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นเจ้าคณะตำบลท้ายทุ่ง อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร มีลูกศิษย์มากมายทั่วประเทศ ท่านสมถะเคร่งพระวินัย พระวิปัสสนาจารย์ สติปัฏฐานสี่ ยุบหนอพองหนอ พระเกจิชื่อดัง สร้างวัตถุมงคล รูปหล่อ เหรียญ ตะกรุด หลายอย่าง ดีทางเมตตาแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ ท่านละสังขารเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2550 อายุ 90 ปี บวชอยู่ในผ้าเหลืองตลอด 72 ปี ไม่มีด่างพร้อย ปัจจุบันสังขารท่านไม่เน่าเปื่อย ผุดผ่องอยู่ในโรงแก้ว ตั้งอยู่บนวิหารให้ลูกหลานศิษยานุศิษย์กราบขอพร สมประสงค์ สมปรารถนานักแล